One, two, three, come on!
สวัสดีครับ พรรธน์พล คนรากหญ้าครับ คลิปนี้ผมจะพาท่านผู้ชมมาชมรถไถดัดแปลงของช่างทองสุขเนินสวนครับคันนี้ ใครที่ต้องการรถไถดัดแปลง คันนี้ขายนะครับ ช่างทองสุขบอกว่าคันนี้ขายในราคา สี่หมื่น บาทนะครับสี่ สามหมื่นเก้าโอ้โหช่างทองสุขกระซิบมาบอกสามหมื่นเก้านะโอเคสามหมื่นเก้าฮะได้ทั้งโครงไล่ทั้งโครงทั้งเครื่อง โครงเป็นโครงกระทิงแดงนะครับ โครงกระทิงแดง สองเกียร์เดินหน้าหนึ่งเกียร์ถอยหลัง รถคันนี้ ยัง ไถไม่ได้นะครับ ใช้แค่ลากจูงเพราะว่ายังไม่ได้ใส่ไฮดรอลิก แต่ ผมจะพามาดูรายละเอียดเลยนะครับ ว่ามีอะไรบ้างสำหรับรถคันนี้ มีเบรกนะฮะนี่นี่คือเบรก นี่เบรกเบรกฮะเวลาเราขึ้นเขาขึ้นดอย แล้วเกียร์หลุดนะครับ เกียร์หลุดปุ๊บนี่ เบรกตัวนี้เบรกน้ำมันเนี่ยสามารถที่จะเบรกหยุดรถได้นะฮะแล้วทางด้านขวามือนี้เป็นกระทะนี่ก็คือวินนะฮะวิน เวลาเราไปลงนาหรือว่าเราไปติดหล่มนะครับ ใช้เชือกคล้องตัวนี้นะครับ แล้วก็ วินตัวของมันสามารถขึ้นเองได้นะครับ นี่ มีด้านขวามีวิน ด้านซ้ายมีเบรกนะฮะมีเบรก เบรกเบรกน้ำมันด้วยนะครับเบรกน้ำมันด้วย นี่เกียร์นะครับ เกียร์ เครื่องนี้เป็นเครื่อง สิบเอ็ด แรงนะฮะ เครื่อง สิบเอ็ด แรงคูโบต้า คูโบต้า อี ที สิบเอ็ด แรง สามารถที่จะบรรทุกสินค้าบรรทุกของขึ้น เขาในป่าในดอยอะไรได้หมดนะฮะ คันนี้ สามหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ สามหมื่นเก้าพัน บาท สนใจ โทรศัพท์สอบถามที่หมายเลขโทรศัพท์ของช่างทองสุขได้เลยนะครับ หรือจะมาดูรถได้ที่บ้านเนินสวนนะฮะ หรือว่าจะเอาไปต่อยอดก็ได้นะครับ เอาไปต่อยอดทำเป็นรถไถ ใบมีดด้านหน้าก็ได้ หรือว่าจะเป็นผ่านไถหลังก็ได้นะครับ เพิ่มไฮดรอลิกไปนะฮะ มาดูได้เลยนะครับ สามหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะครับ มีคันเดียวนะฮะท่านผู้ชมมีคันเดียว สนใจสอบถามรายละเอียดได้เลยนะครับ